สวัสดีค่ะ พบกับออยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะออยจะมาพูดเรื่องโฉนดค่ะโฉนดก็คือสังเกตได้ง่ายๆเลยมันจะเป็นครุฑสีแดงนะคะ ที่ออกจากสำนักงานที่ดินค่ะ เดี๋ยวเราจะ insert รูปนะคะตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีของจริงค่ะ ถ้ามีของจริงก็จะเอาให้ดู เราจะเห็นนะคะว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตาครุฑสีแดงนะคะ ซึ่งตาครุฑสีแดงเนี่ยเขาเรียกแบบว่าภาษาทางการเลยเนี่ยเขาเรียกว่านสสี่จหรือโฉนดครุฑแดง ซึ่งโฉนดนี้เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปซื้อขายขายฝากจำนำเอ้ยจำนำใช้กับของที่มันจับต้องได้ แล้วก็ต้องเป็นจำนองก็ไปทำได้หมดทุกอย่างเลย คนที่มีชื่อในโฉนดเนี่ยก็สามารถที่จะทำ everything ทุกอย่างได้ เพราะว่าตัวเองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะคะ คือดีที่สุดแล้วว่าในการที่แบบแสดงความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะคะ แล้วโฉนดครุฑแดงเนี่ยถ้าลองพลิกกลับไปด้านหลังนะคะ พลิกกลับไปด้านหลังเนี่ยลองสังเกตไหมคะ มันจะมีเขาเรียกว่าสารบัญข้อมูล การจดทะเบียนการทำนิติกรรมนะคะ เขาจะเห็นนะคะว่าใครเป็นผู้ซื้อ ใครเป็นผู้ขายอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูจากตรงนี้ได้ ซึ่งตรงเนี้ยก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ในการดูว่าใครเป็นเจ้าของมีการติดจำนองไว้กับธนาคารที่ไหนหรือเปล่า ถ้าเราดูนะคะแล้วมันจะมีโฉนด อันนี้ไม่ได้เป็นทุกโฉนดนะคะ แต่ว่าจะเป็นโฉนดบางประเภทด้วยกันนะคะ ที่เขาจะมีตัวอักษรสีแดงนะคะ ที่เขาสลักหลังนะคะ เขาเรียกว่าสลักหลังระยะเวลาห้ามโอน อาจจะมี สิบ ปีบ้าง ห้า ปีบ้างนะคะ จะบอกระบุระยะเวลาเลยว่าห้ามโอน วันที่นี้นี้เดือนนี้นี้พศนี้ ภายในกี่ปีภายใน สิบ ปีก็นับอีก สิบ ปีนะคะ แล้วผลทางกฎหมายนะคะ ที่เขามีการสลักหลังไว้เนี่ยมันก็มีผลทางกฎหมายที่พอที่จะจำแนกได้นะคะ ก็คือคนที่ได้โฉนดประเภทนี้มานะคะ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นที่ที่แบบอาจจะเป็นที่ดินมือเปล่า หรือที่ดินอะไรที่รัฐเนี่ยอยากจะออกโฉนดให้เพื่อให้ครอบครองและทำประโยชน์ แต่ว่าคนที่ได้ไปเนี่ยก็ต้องครอบครองและทำประโยชน์ตามความเป็นจริง ไม่ใช่รัฐออกให้แล้วนะคะ ก็เอาไปซื้อขายเอาเงินมา อันนี้มันไม่ใช่จุดประสงค์ที่เขาออกโฉนดให้ ดังนั้นนะคะเขาก็เลยให้โฉนดมา ได้มีการสลักหลังห้ามโอนไว้นะคะ ว่าห้ามโอนภายในกี่ปีกี่ปี แล้วระหว่างเนี้ยคนที่ซื้อที่ดินนะคะ ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเขามีกำหนดห้ามโอนหรือเปล่า เช่นออยยกตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าห้ามโอนตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกศูนย์ ใช่ไหมคะ ห้ามโอนภายใน สิบ ปี เพราะฉะนั้นเราจะโอนได้อีกทีหนึ่งวันที่ หนึ่ง มกราคม สอ ห้าเจ็ดศูนย์ เสร็จแล้วระหว่างเนี้ยคนที่ได้โฉนดที่ดินประเภทนี้มาเขาก็อยากจะหมุนเงินน่ะเอาเงินมาใช้ก็เลยมีการทำสัญญาจะซื้อจะขายกับผู้ซื้อว่าภายหลังจากที่ครบกำหนดระยะเวลาห้ามโอนแล้วก็จะเอาที่ดินเนี้ยไปเขาเรียกว่าไปจดนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินแต่ว่ามันผิดกฎหมายค่ะสมมุติว่าคนขายที่ดินไม่อยากไปอย่างเงี้ยคนซื้อก็ไม่สามารถบังคับได้เลยเพราะว่าคุณทำในระหว่างที่กฎหมายเขากำหนดว่าห้ามโอนค่ะมันจะนับการครอบครองปรปักษ์ไม่ได้ด้วยนะคะการครอบครองปรปักษ์อ่ะคุณจะนับได้ต่อเมื่อพ้นกำหนดวันที่หนึ่งมกราคมพศสองห้าเจ็ดศูนย์ไปแล้วถึงจะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันนั้นระยะเวลาที่คุณครอบครองมาในระหว่างที่กฎหมายระบุว่าห้ามโอนเนี่ยจะไม่มีผลอะไรเลยถ้าคุณจ่ายเงินไปแล้วเช่นที่ดินราคาหนึ่งล้านใช่ไหมคะคุณจ่ายเงินไปแล้ว ห้าแสน บาทแล้วคุณก็ทำกินไปก็คือยังไม่ได้ไปจดที่ที่ดินนะคะแต่มีข้อตกลงกันว่าถ้าครบกำหนดห้ามโอนแล้วจะไปจดที่ที่ดินอันนี้จ่ายไปแล้ว ห้าแสน ก็ครอบครองและทำประโยชน์เนี่ยค่ะแทนคนที่มีชื่อในโฉนดจริงๆพอถึงวันที่แบบว่าครบกำหนดแล้วอ้าวคนที่ขายให้เรา แม่ง ไม่ยอมโอนให้แล้วเงิน ห้าแสน เราแล้วที่เราครอบครองไปล่ะสรุปไม่มีผลอะไรเลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตดีๆนะต้องดูข้างหลังด้วยว่ามันมีระยะเวลาห้ามโอนหรือเปล่า ถ้าไปถึงศาลเนี่ยศาลเขาไม่ให้นะคะเขาบอกว่าคุณอ่ะฝ่าฝืนข้อห้ามที่เขากำหนดไว้ว่าห้ามโอนถ้าจะครอบครองปรปักษ์ก็ต้องนับหนึ่งใหม่หลังจากพ้นระยะเวลาห้ามโอนนะคะอะไรอีกพูดอะไรอีกอ่ะครอบครองปรปักษ์ไม่ได้ แล้วก็จะบังคับกันไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะคะในการซื้อที่ดินค่ะก็ดูกันดีๆด้วยอาจจะเกิดปัญหากันในภายหลังก็ได้ถ้าไม่ได้ทำความเข้าใจเอาไว้วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะเพจสำนักงานทนายความธรรมนครนะคะก็จะเจอออยตัวเป็นๆแบบนี้นะคะ อธิบายความรู้ที่ที่เราเข้าใจคิดว่ามันคงเป็นภาษาที่ทุกคนเข้าถึงมันไม่ได้เป็นกฎหมายอะไรเลยนะคะก็รู้ดีกว่าไม่รู้ค่ะขอบคุณที่ติดตาม yeah. <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ